โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราลุยกันต่อหลังจากที่เราแวะพักกันสักครู่หนึ่งเมื่อกี้ นะฮะเดี๋ยวเราสตาร์ทแล้วไปกันต่อ นะฮะเดี๋ยวเราลุยกันต่อเมื่อกี้กล้องนี้แบบเคอะเลย อ้าวเชี่ย แล้วเราเดินหอบเหมือนเจียวโน่เลยนะตอนนี้ อ้าวเชี่ยอะไรกัน อ่ะ อ๋อเราไม่ได้อันนี้เราอ้อม เราอ้อมเขาไปนะ อ๋ออ๋อเข้านี่ฮะ เปล่าโอ้โหฝุ่นชิบหาย ปิดชิวก่อนเดี๋ยวเข้าปอดตายก่อน <laughs> มันจะเป็นทางลงซะส่วนใหญ่แล้วนะ ตอนแรกผมมองนึกว่าอะไรนะนึกว่าที่เขาถ่ายหนังกันนะไม่ใช่นะ หนังเรื่องอะไรล่าสุดที่ว่าแย่งแย่งที่แย่งไร่กันนะถ้าใครยังไม่ดูก็ขออนุญาตที่ spoil ด้วยนะ ฉากมันเหมือนมากเลย อ่า อันนี้มันจะเป็นทางลงแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆลงนะเพราะว่า ถ้าพลาดมานี่ตกอย่างเดียวนะ <laughs> โหชันชิบหาย ดูดิ ในกล้องมันอาจจะดูไม่ชันนะแต่ของจริงนี่ชันอยู่นะเนี่ย ไม่ปล่อยไม่ใช้คันเร่งแล้ว เผื่อระยะกันหน่อยนะ ใบไม้เยอะนะค่อนข้างลื่นหน่อยนะ เฮ้ยรถไหล จะค่อยๆลงไปฮะ อยากดูอยากให้ดูคอนเทนต์มันๆกันแต่ว่ามันก็ต้อง safe นิดนึงนะครับผม ผมกลิ้งตกไปนี่กล้องไม่ได้ใช้พอดีฮะ เงินค่ารักษาก็ไม่มี <laughs> เอามันไว้ก่อน เออ โอ้ หินเยอะด้วยนะตรงนี้เออ เราเสียวไม้หลุดนะไม่ใช่อะไรหรอกเออเออ อู้ รถน้องออมดับไปแล้ว <laughs> นี่พี่เขาลุยเห็นไหมเขาจะอ่านลายได้นะว่าลายต้องไปทางไหน แล้วเดี๋ยวเราก็จะแค่ตามลายเข้าไป เอียงเอียงระวังคว่ำนะ <laughs> พยายามถ่วงซ้ายเข้าไว้ ถ่วงขวาเมื่อไหร่ก็โคม <laughs> เลาะซ้ายไป เราไปดูน้องออมหน่อย โอ้ <laughs> เฮ้ยนี่ขนาดคนเดียวเนี่ย <laughs> สู้ๆพี่ออม <laughs> เนี่ยไปค่อยๆไป แล้วก็ไปลายซ้ายนะผม คอยถ่วงซ้ายไว้นิดนึงฮะ <laughs> เสียวกิ่งไหมฮะ นี่เรามาดูพี่อ้ำกันด้วยฮะ เออ นี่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  <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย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  <laughs> ล้อเกือบยกแล้วเมื่อกี้
เอายกเลยเมื่อกี้
อีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวล้อก็ยกแล้ว
เสียงดังมากเมื่อกี้นี้
ฮะ
ร้องดังวะ
ไม่ได้ยิน แต่เห็นแล้วล้อกระดกเลย แล้ว เขามีไฟหน้าด้วยเหรอรุ่นนี้ เอเคโคตรเท่ดูดิมีไฟหน้าไฟสูง เพิ่งสังเกตนะ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อ ฮะ อันนี้ไหลลงไปนะ ทางมันชัน ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ว้าวโอ้โหแล้วกระโดดแล้วกระโดด โอเคเราปิดท้ายนะ โอ้โหโคลนกระจายโอเค เยี่ยมันว่ะ ดูดิฝุ่นตลบ <laughs> ใส่ดิบขวาครับ ออกแรงสักนิดนะจะได้ออกกำลังกาย บ้าอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลย คิดถูกแล้วที่ใส่ปิดชิวมา เปิดชิวมานี่ชิบหายเนี่ย โอ้โหดิบดิบดิบ รถดิบรถดิบ โอ้สะบัดเลยอะ เล่นเล่นหน่อย เล่นสกปรก มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะ เราตามไปเรื่อยๆชูไปเลย <laughs> ใครที่ยังไม่เคยขี่ เอ ที วี นะต้องมาลองสักครั้งหนึ่ง เขาบอกเลยว่าโคตรสนุกเลยตอนแรกก็มองดูเหมือนไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะมันช้าอะไรไปหมดอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายโอ้โหที่มาขี่เองแม่งมันชิบหายเลย อันนี้เป็นคนขี่กันนี่หว่า ว่าทำไมดิฟไม่ไป นี่โหดูดิ ใบไม้ลอยเท่เหมือนในหนังเลยอะ ฮิวเออนี่เอาขึ้นถนนแล้ว อ่า เอาข้ามเข้าทางลูกรังต่อ ปึ๊ส อืม ฝุ่นเข้าคอ <laughs> จะล่วง กดดันนะกดดัน อึสอึสยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนหน่อยนะ เย้เท่สุดยอด เออผมลืมบอกสถานที่ไปเลย เกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่เราไปตามไร่นะอันนี้ก็จะเป็นไร่ไม่ไร่มันครับต้องคอยระวังหน่อยนะ นี่นะเดี๋ยวค่อยๆยืนแล้วลงไป เราจะได้ถ่ายให้เห็นทุกคนด้วยนะ เพราะว่าถ้ามันเขาโดนขึ้นมาก็จะ เละนะครับผม ก็ละลอย ขี่ธรรมดาก็ได้ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชินทางไง เขาจะมีไกด์คอยประคองให้ตลอดเวลาผมว่าดีนะ เพราะว่าช่วยเหลือคน ที่ไม่เคยขี่นะครับผมทำไมผมต้องยืนเหรอเพราะผมกลัวกล้องมันจะสั่นเกินไปนะ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมยืนแล้วดูทางลงดิ เย้เคยังลื่น <laughs> ค่อยๆลงนะ ใช้เบรกเดียวเลยตอนนี้ คันเร่งไม่ต้องแตะเลย ทำไมต้องยืนเพราะว่าแขนสังเกตไหมแขนเรามันจะ เหมือนเป็นซับเป็นโชค และขาเราก็เช่นกันนะ นะจะลดอาการที่แบบมันย้วยและเด้งไปได้เยอะมากโอ้ นี่นะ เพลินๆนะครับผม อืออือ <laughs> อันไหนเบรกหน้าอันไหนเบรกหลังไม่รู้เลย เอ้ พร้อมลุยกันต่อฮะ อ่ะห้องนี้ฝุ่นน้อยเราเปิดให้ชิวให้ลมเข้าหน่อย เพิ่มอากาศหายใจนะ นี่เพิ่งมาได้ครึ่งทางเองมั้งเผลอๆ เขาบอกว่าทางที่สนุกก็คือให้มาตอนที่ฝนตกนะครับผมเพราะมันจะเจอทาง ทางที่แบบเป็นโคลนหนักๆอย่างเงี้ยตะคุยกันมันๆอ่ะใครที่แบบอยากจะเละอย่างเงี้ย หรืออยากเห็นรถเละอย่างเงี้ยโหมาอย่างเงี้ยสนุกแน่นอน อันนี้ก็เลยแบบเป็นทางง่ายหน่อยนะเพราะมันยังไม่เป็นโคลน โคลนนี่เดี๋ยวมีติดลงติดลมอะไรอย่างเงี้ยมัน นะฮะ ใครที่ชอบสาย สายลุยแบบนี้ ฉันจะตายอยู่แล้ว <laughs> ยืนช่วยหน่อยไม่ไหว รุนแรงจัด ฟืดฟืดฟืด <laughs> เออ ฝุ่นเข้าคอนะฮะ <laughs> ยิ่งกับ พี เอ็ม สองจุดห้าอีกบอกเลย ไปจ้า <coughs> เดี๋ยวกล้องแบตเตอรี่ GoPro เราใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมเปลี่ยนแบตเตอรี่ GoPro <coughs> แบต ดี เจ ไอ เรายังอยู่ได้อีกยาวนะฮะ นี่อ่าถ่ายมาได้เท่าไหร่ยังไม่ได้รู้เลย เพราะรอบแรกถ่ายมาประมาณยี่สิบนาทีนะของ GoPro นี่เป็นแบตก้อนใหม่แล้วนะ ไม่ไหววะฮะมายืนนี่ไส้ในพังพอดีนะ เขย่ามากๆนี่ผมไม่ได้หยิบคันเร่งเลยเนี่ย <laughs> มันมา survival อยู่ <laughs> การขี่ออฟโรด มันก็สนุกดีนะ สนุกมากเลย นี่นะทางที่ว่าติดลมถ้าเป็นทางที่แบบเป็นฝนอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ฝนนะก็เลยไม่ไม่มีลม <laughs> ตอนนี้รู้สึกเหมือนฝุ่นจะเต็มคอเลย นี่ขึ้นตะแคงไว้นะครับผม ขออนุญาตชุดนะครับผม แฮ่ดิฟขึ้นนะดิฟขึ้น ที่เย็ดเก้โคตรมัน <laughs> อ้ายแล้วลง สนุกจ้า อิสยานะครับอิสยาคาเฟ่เอ้ยเออสวยอิสยาดิฟดิฟดิฟเย้ เย้ดิฟ ดิฟดิฟดิฟเย้ เย้ดิฟ ไอ้เหี้ยดิฟไปเลย โคตรเท่เลยนะ วัยรุ่นโตเกียวดิฟนะ โอ้ยหลงข้างทางไอ้เหี้ย จะได้ไม่มี ไม่มีน้องนัทคอยถ่ายให้ อยากให้มีคนถ่ายตอนดิฟมากเลยเมื่อกี้ โอ้ย มานะ ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วจ้า นี่มีมอเตอร์ไซค์แซงอ่ะ นี่เราดูเขาขุดไร่มันกันอยู่นะ นี่ทำไร่ทำนานะครับผม รู้สึกว่า เศษขี้โคลนนี่ลงคอ นะฮะ นี่วิวอย่างสวยเลยนะเดี๋ยวปัดฝุ่นแป๊บนึง อ๋อดูดีนะเนี่ย เช็ดฝุ่นหน้ากล้องแป๊บหน้ากระจกตัวเองไง <laughs> ฝุ่นอย่างเยอะเลยดูดิ ไปเลยจ้า ไปกันเรื่อยๆชิวๆนะครับผมตอนนี้ <coughs> กินน้ำไหมพี่ กิน อ่าเอาแวะพักจุดที่สองน่าแล้วน่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่จะแวะนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้พี่ดิฟด้วย <laughs> ตรงโค้งเห็นว่าที่มันโค้งออกมาแล้วโค้งซ้ายหักศอกอ่ะพี่เปิดก็เลยแม่งดิฟแหละแล้วคือพี่ต้องเลี้ยวซ้ายอ่ะเพื่อให้รถมันไปขวา <laughs> ดิฟดิฟดิฟเย้ ดิฟ ตูดปัดอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตกล้องนี้แล้วเดี๋ยวเราพักกินน้ำสักครู่แล้วกลับมาใหม่นะครับผม